ທັກທາຍສະບາຍດີ FC ທຸກທ່ານຜູ້ຕິດຕາມ ແລະ ຮັບຊົມ. ນີ້ເຮົາກະມາຖ່າຍໃຫ້ທຸກຄົນເບິ່ງຂາເຮົາເມືອນະທຸກຄົນເອີຍ. ມື້ຄືນນີ້ລົມແຮງໆ ມັນລະມີກົກໄມ້ຫັກທັບທາງບໍ່ ຫຼືວ່າທາງມັນເປັນແນວໃດນະ. ເຮົາຂາເຮົາເມືອນະ ເຮົາມາພີ້ກໍສອງຄືນ ສາມມື້ນະ. ໂອ້ ຂາເມືອເຮົາເຮີບວາດຂັບລົດເປດ. ເຮົາມາແຕ່ກ່ອນເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ຖ່າຍໃຫ້ທຸກຄົນເບິ່ງຂາເມືອນະທຸກຄົນເອີຍ. ມາງວດນີ້ຊິຖ່າຍຂາເລາະເມືອ. ໂອ້ ງາໄມ້ຫັກທັບທາງເລີຍ ບໍ່ໃຫຍ່ປານໃດ.
งาหนึ่งแหละทุกคนเลย หากับทาง ว่าลมแฮงนะเมื่อคืนนี้นะ แต่ฝนนี่บ่ตก นี่อยู่พี้ก็บ่มีน้ำเลย ตามทางนะ แนมเบิ่งฮอดไสมันสิตก ขากับมาก็ฮอดหนองตู้ทุกคนเลย หนองตู้ก็มีน้ำเลย ถือว่าฝนบ่ตกแฮงนะ เมื่อคืนนี้ถือว่ามีแต่ลมแถวนี้กะ
มา
ไก่ป่า
โอ้โห ไปเอาปืนไม่
สองโตนะผู้ละ อ๋อ ไก่ป่าทุกคนเอ้ย
เชื่อปืนพอตอนนั้น
โอ้ ถือว่าฝนก็ตกตั้งแต่เฮามาพุ้นนะนี่ นี่ มันจังแห้งแน่แหละ เมื่อคืนนี้นะถือว่าฝนบ่ตกเลยแถวนี้กะ ใกล้สิฮอดบ้านกระตองกันนะทุกคนเลย ฝนบ่มีเลย คือแถวเฮานอนนะ มีแต่ลมเมื่อคืนนี้แหละ แฮง ลมแฮงเลย โอ้ ไม้หักทับทางเลย
หักทับทางคืนนี้แหละ
เออ ลมแฮง น้ำนี่ตอนเฮามาพวกยังเห็นอยู่ทุกคนเลย ว่าฝนตกแต่งวดก่อนพุ้นทุกคนเลย ฮอดบ้านสะเต็มทุกคนเลย ฝนนี่ถือว่าแห้งกว่าอยู่แต่ป่านะ บ้านสะเต็ม ว่ามืดฝนมาอีกแล้ว มื้อแลงมันสิตกอีกบ่จัก หน้ามืดฝนนะ โอ้ มาฮอดบ้านเฮาเต็กบ่มีฝนเลยทุกคนเลย ฮาวจะเป็นหยังนี่ ไปทางเลิ ไปทางเลิ โอ้มาฮอดแถวบ้านเฮาแห้งเต็กบ่มีฝนเลยทุกคนเอ้ยพูดอะ อยู่ป่าเจอ ลมแห้ง แห้งแล้งคือเก่าบ้านเฮา ฮะ จะน้อยฮอดบ้านทุกคนเลย ไกลแล้ว โอเคหอนหานบ่วาดเงินบ่วาดไปแล้วบาทนี้ อ้าวลงบาดนี้ มีลงบ่ทีมงานเฮา
โอ้ยลงได้ลงไม่ได้จอมลง
นี่มากะ ได้ปลาส้มในปันเดียว แล้วก็นก
ใช่
มีบ่ เพิ่นไปกินหนูเพิ่นเอานก มาวาดนกตัวหนึง มาสิได้มือคืนเลยบ่ดิ เพิ่นไปกินหนูได้บ่วาดได้ เพื่อนเขาแล้วทุกคนเลย โอเค พอเทินที่เรียบร้อยบาทเลย
ไม่ได้ไปพอ ส่งคนพิมพ์นะ
มาพอเทินแล้วกัน รักนำไปดูจ้ะ เดี๋ยวนะก็คือเอาตัวหนึ่ง ตัวดีแล้วบ่ ปลาแล้วมาเอาบ่ เออเอาเดี๋ยวนี้บ่
ยังมาเอา น่ายังมาเอา
ปั่นหนู พูละโตเอาแม่นได้สองโตสามโตนี่
อันนี้ก็แล้วยังมาเอา
เอาเพิ่มแล้วนะ
นี่เนเซอร์ เอาเฟืองมันก่อน
ฮะ เสร็จแล้วเมื่อเอาเคิงหุดเคิงมือไว้ก่อนมาเอาไม่ มาหอดแล้วก็ไปเลยเป็นหน้าเพ่น
ไปบ่แล้วล่ะ
นี่
มังคลา
นี่เพิ่งอีลูก
ลามบาง
มาบังกระดามเพิ่งกินนะ
เราก็ได้มากี่ข้าวถีอยู่เฮินนะ
ปังพงยักมาเอฟ
ลามบางมาให้ เสือเดินเป็นเท่า ส่วน หนูปลาเขาก็แล้วจังกิน ตัวนั้นนะ พงไปกินบ่
นั่งรถลอยแข็ง
ยำข้าวเหนียว
เขาไปอยู่ปลา
เพิ่ม เขาลงกินข้าวอยู่
ชอบบ่เฮ้ย
มีเจ้า
ยังไม่ได้กิน
กิน
แล้วบ่โหนะ
แล้วพอมึงไปเป็นหน้าเบิ่งอ่ะ
ตัวลูกโง่
ไม่อยาก
แดงฮะ
ไม่ใช่เนี่ยเพ่น
ตัดเอาหลังนะ
จับได้
ชอบมา
จนได้
มือ เจ๊เฮ้ยชุดมือเลยละ
เพื่อเย็นน้ำตาลนี่เนาะ
ลามเอามาดิ
หลาย
ผสมแห้งบ่อยู่พี่
จะถามบ่เห็นแล้วกัน
แห้งเลยคืนนี้ร่ม
ล่มอยู่พวกก็ล่ม
ห้ามเลิกนี้ห้องน้ำเมื่อคืนนี้ร่ม
แต่ก็หอมเนาะ
อีเพ่นหนังเหงานอนอยู่
เจ้า
โหไปปอกเจอเองน้ำมัน
นั่ง
ไปเฮิรนพุ่นเนาะคนจะแซ่อยู่เฮิรนพวกคุณพ่อเนาะ
เจ้าแจ้ว่าดึกแล้วน้องเพ่น
นั่งนั่งหน่อยนึงข่าวออกมาเลย ข่าวไปแล้ว
ดึกกับเขามาอีจะแซ่อยู่กับป้าใกล้เพิ่น
อยู่
เขาอีนาย
ล่มแห้งเงื่อมหงายหงาไปสี่ปีน
ใช่ก็เนี่ยนะปัญญาจี
นอน นอนอยู่หลุมตัวพง ตึงมาเรื่อยอะหูปลาขึ้นแรง มันมีหัวมือ
ตึงหาจันปันมี
จอดแจ๊ดแจ๊ดกันไปอยู่รถไถน้ำหัวหน้าคนนั้นไอ้บ้ามาดินยุบลึกปุ๊บ
เพราะว่าคือเมื่อ
อีเพ่นน่ะเห็นแล่มึงเยอะนึงบ้านนี่เพื่อคุบยามังโคก
แม่เล่นแม่เล่นจับไปแล้วเอามาตายเยอะมันขึ้นก็ไม่อะ
อยู่หน้า
อยู่หน้า
นี่น่ะตั้งเดินนี่น่ะ เงากุมขามันเอง
ใจแง้มแง้มอยู่มาเฮานะ
มาเนี่ยก็เฮาเด้ทำเลย
อันตึงไม่เอาก็มันเฮางูมันเบิกตับๆแล้วก็มันคอยยางจอบจอบไปสิ เฮาไปเบิกจนเละทุกอย่าง
อยู่ได้แล้วเนาะ ตัวใหญ่ใช่ป่ะ
ง่ายอ่ะ
เริ่มฝ่ามือ
โอเคช็อกโกแลต
โอเคทุกคนเลยตอนนี้เขาก็มาฮอดยาวถึงหื้นแล้วนะถือว่าขากลับมากับปลอดภัยเขาคิดว่าอัน ไม้สิหักทับทางนะเมื่อคืนเนี่ยลมแห้งโอ้ย
น้ำลายเขา
จน
ที่เรียกกับเจ
กงไม้จนจะปีนนะอยู่แต่ป่านะเมื่อคืนนี่นะมาแล้วก็เขาก็ได้กินข้าวกับมกบางที่ลือมาแต่ป่าเลยทุกคนเลยมานี่ก็กินข้าวกินน้ำแล้วก็คลิปมาก็จบลงเพียงนี้คลิปหน้าพอเดี๋ยวไม่ขอบใจผู้ติดตามนะครับชม
ชมบัตรจบก็มามุงใหม่